สำหรับคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่อยากจะบอกว่าหลายๆคนอึดอัดของการกระทำของเขาหรือเธอคนนั้นมากๆนะคะ ชื่อคอนเทนต์ว่า การกระทำที่เขากระทำอยู่กับเรา ตกลงเขาจะเอาอยัางไงกันแน่ จะรักหรือจะร้าย การกระทำที่เขาทำอยู่กับเราตอนนี้นะคะ เขาจะรักหรือจะร้าย โอเค หลับตาค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองที่1 2 3ค่ะ เลือกกองที่1 2 3จำกันไว้นะคะว่าเลือกกองไหนนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อโอเล็กหมอดูโอเล็กนะคะ ยินดีที่รู้จักกับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย และคนไหนนะคะที่แชร์นะคะ ขอให้สมหวัง ขอให้สมหวังมากๆกับความรักทุกอย่างทุกประการที่ตัวเองอยากหวังไว้นะคะ แล้วก็คนไหนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะรบกวนนะคะ มีโปรอยู่ที่ 69 3 คำถามแบบพิมพ์ค่ะ 69 3 คำถามแบบพิมพ์นะคะ แล้วก็อีกโปรนึงค่ะ 99 5 คำถามแบบคุยคอกับแม่โอเล็กนะคะ 99 5 คำถามแบบคุยคอค่ะ โอเคนะคะ ใครได้กองไหนก็บอกแล้วกัน รีบเฉลยกันดีกว่าก่อนหมดเวลานะคะสำหรับกองที่1ค่ะ การกระทำครั้งนี้ของเขานะคะ เรามองไม่ออกว่าเป็นยังไง จะรักหรือจะร้ายขอ6ใบค่ะ ขอ6ใบไปเลยจ้ะ จะรักหรือจะร้ายค่ะ โอ้ my god การกระทำเขานะคะ เอาจริงนะคะ มันก็ดุเดือดเลือดพล่านเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็เหมือนจะลงเอยละ จะรักกันแล้ว เขาเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายเหมือนกันเนาะ เหมือนจะรักเราแต่สุดท้ายไม่ค่ะ เขาร้ายค่ะ เขาไม่ได้รัก เขามาเพื่อมาหลอก คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้หลอกทั้งหมดทั้งดุนหรอก แต่ด้วยความที่พอรักคบเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่า เริ่มไม่ใช่แล้ว เขาก็เลยต้องร้ายกับเราแล้วนะคะ มาดูกองที่2ว่าเขาจะรักหรือเขาจะร้ายนะคะ การกระทำเขาดูแปลกๆ เขาจะรักหรือจะร้ายขอ6ใบค่ะ โอ้ my god โอเคค่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะงงงงงๆ เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะรัก เดี๋ยวจะร้าย งงๆนะคะ โอเค แต่อย่างน้อยนะคะ จะบอกว่าแต่อย่างน้อยนะ อย่างน้อยนะคะ ครั้งเนี้ยจริงๆอ่ะ เขาเองเขาพยายามถนอมจิตใจเขาและเราค่ะ เขาพยายามเต็มที่กับการความรักครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะดีขึ้นนะคะ ก็จะรักอะค่ะ ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นเนาะ มาดูกองที่3ค่ะ มาดูกองที่3นะคะ จะรักหรือจะร้ายนะคะ กองที่3 โอ้ my god กองที่3บอกเลยว่าไม่ดีอย่างแรง กองที่3บอกเลยว่าเขาร้ายแน่นอนค่ะ เพราะเขาจับปลาสองมือเนาะ อย่าไปเอาเขาเลยเนาะ มาการกระทำเนี้ยที่งงๆแปลกๆงงๆอ่ะ จับมาสองมือนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลยทำให้คุณงง จบ